สวัสดีครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาเล่นเกม Asphalt เก้า นะ โอ้โห มันมีโหมดอะไรเพิ่มมาเนี่ยนะ ไล่ล่า Acura NSX GT สาม Evo โอ้ เดี๋ยวเราไปลองขับดูครับทุกคนครับ <laughs> โอ้โห รถแรง รถแรงเข้าไปดูเนาะ โอ้ อยากขับมั่งเลยเนาะ โอ้โห นี่เงื่อนไขในการได้รางวัลนะ แต่เราไม่มีกุญแจนะจะได้ขับไหมเนี่ย ก็ไม่ให้ลองขับไหมในการแข่งนี้นะ เฮ้อ มีเบ้ามีเบ้าโอ้โหโหโห มีไหมมีไหมโอ้อยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้อย่างเท่อย่างเท่ทุกคนดูดูครับดูครับอือหือสวยดูดิสปอยเลอร์ เอ็น เอส เอ็กซ์ โคตรเท่เลย โอ้ ว้า นะ ไปแข่งดูซะหน่อยอือหือ อย่างเท่อย่างเท่ ไล่ล่า เอ็น เอส เอ็กซ์ โอ้ด่านออกแลนด์เลยเหรอ โอ้โหโหโหด่านมาใหม่เนี่ย โอ้ โอ้เท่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 ไปละไปละอือหือ อือหือ โอ้ไถซะหน่อยไถซะหน่อยเอากระโดดกระโดดทันไหมเนี่ยปึ๊บ โอ้ที่ที่สองที่สาม แซงทางเลยนะครับนะครับรอผมด้วยรอผมด้วย รอผมด้วยผมอ้อมมาทางนี้โอ้ย เฮ้ยขับอะไรของคุณอ่ะฮะ ขับยังไงนะ มั่วซั่วเลยเว้ยโอ้โห จะทันเขาไหมเนี่ยมีอยู่สี่คันครับอยู่อันดับสามครับไม่ใช่ที่หนึ่งอ๋อที่โหลแล้วครับ โอ้รอผมด้วยรอผมด้วยแล้วตามแซงทันไหมทุกคน ฮะ ตามเขาทันไหมเนี่ย อ้าวที่หนึ่งที่สองอยู่ไกลๆนู่นโอ้โหเราแค่มาลองขับนะครับทุกคน นี่มันแค่การทดลองอืม ชีวิตอืมเร็วนะคันนี้โคตรเท่โคตรเท่ อืมโอ้ยห้าสิบหกวิ ฮะห้าสิบหกวิทุกคนโอ้โหได้อย่างน้อยก็แข่งจบได้นะเออได้การ์ดนะ เดี๋ยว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  ลองลอง ดูรางวัลก่อนดูรางวัลก่อนน้อยก็ได้การ์ดนะเออนี่นี่นี่ได้มาเฮ้มีการ์ดไม่หนึ่งการ์ดแล้วเดี๋ยวขอลองอีกสักรอบนะ นะเออ นะเอาคันเดิมนี่แหละนะ เออยังไม่ต้องอัพอะไรหรอกนะอึ๊บนี่ขอขับอีกสักรอบนะเป็นไง เมื่อกี้แค่ลองสนามแล้วทุกคน <laughs> นะ ลองอีกสักรอบ มา ไล่ล่า เอ็น เอส เอ็ก โอ้รถเท่มากโอ้คันสีเขียว แช่แช่คันขาวเท่ ไป อุ้ยรอด้วยรอด้วยครับรอด้วย ตามเข้าไปเฮ้ยเรานี่แปลกนะ ไปคนละทางกับเขาตลอดเลยรอผมด้วยรอผมด้วย ไม่ไปไม่ไป ไม่ชอบแหกข้อ ชื่อ รอด้วยรอด้วย ตามไม่ทันเลยเฮ้ยทันแล้วทันแล้วทันแล้วเฮ้ย เฮ้ยรอบนี้ตามทันแล้ว รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยอี ขึ้นแรมดีขึ้นแรมดีครับรอผมด้วยทันทันทันเลย โอ้โหที่หนึ่งที่สองแสดงว่าต้องอัพรถนะเนี่ย จะ ขึ้นที่หนึ่งที่สองได้เนี่ย แบบนี้ก็ไล่ไม่ทันโอ้ได้ที่สี่เหมือนเดิมไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ช้ากว่าเดิมไหมเนี่ย โอ้โห ใกล้ๆเดิมทุกคนโอ้โหอย่างน้อยก็อ่ะได้การไปเปิดอ่ะ จะได้เป็นไรเนี่ย เปิดมา เปิดด้วยเปิดด้วยเฮ้ย โอ้ยตังค์มาสองพันแม่งโคตรคุ้มเลยโธ่ <laughs> โอเคไปลองกันได้ครับ Asphalt เก้าเนี่ยไล่ล่า Acura NSX GT สาม Evo รถโคตรเท่ครับทุกคนครับ คลิปนี้ไปกินลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ